แมท ภีรนีย์เผยวันสบายที่เขาใหญ่ ที่คาเฟ่ของสงกรานต์ เตชะณรงค์ ช่วยงานล้างจาน เสิร์ฟกาแฟ ตกเย็นไปถ่ายสเก็ตบอร์ด ชิลไปกับหวานใจ เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 กลับมาระบาดอีกครั้ง ทำให้คนในวงการบันเทิงแตกฮือ หลังพบผู้ติดเชื้อพุ่งสูงเป็นจำนวนมาก หลายคนทริปเที่ยวที่ plan ไว้ต้องพับเก็บกันรัวๆ และเลือกที่จะอยู่บ้านเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ เช่นเดียวกับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ ที่ช่วงนี้เจอโควิดเต็มๆ บวกกับงานในวงการต้องพักไปสักระยะ จึงต้องเลือกที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่เขาใหญ่ อยู่กับธรรมชาติ แถมยังมีหวานใจสงกรานต์ เตชะณรงค์อยู่ใกล้ๆอีกด้วย อย่างล่าสุดสาวแมทก็ได้อวดภาพสวยๆ เช็คอินเขาใหญ่ร้านอาหารของแฟนหนุ่ม พร้อมเขียนแคปชั่น วันนี้นอนอาบแดดอยู่ที่นี่ค่ะ เย็นๆค่อยถ่ายสเก็ตบอร์ด เนื่องจากสงกรานต์และแมทได้ช่วยกันทำลานถ่ายสเก็ตบอร์ด ให้ชาวสเก็ตได้สนุกสนานกัน ซึ่งก็ได้เห็นทั้งคู่โชว์ลีลาอยู่บ่อยๆ วันหยุดยังไม่หมดเท่านั้น ด้วยความที่สาวสไตล์เรียบง่าย ก็ช่วยงานธุรกิจของแฟนหนุ่มไปด้วย ซึ่งเมื่อมีแฟนคลับมาแซวในความชิลของสาวแมท เจ้าตัวก็ตอบกลับว่า ถ่ายเสร็จเข้าไปล้างจานเสิร์ฟกาแฟต่อค่ะ งานนี้โดนแซวว่ารับบทแจ๋วน่ารักจริงๆเลย นอกจากนี้สาวแมทยังอวดผลงานสวยๆกับฝีมือแต่งหน้ากาแฟ โดยมีแฟนหนุ่มสงกรานต์คอยเทรนเองกับมือ แถมยังมีช็อตหวานโมเมนต์คู่ออกสื่ออีกด้วย